ตุดุดุตุนตุดุดุตุนตุดุดุตุนคุณลิม MaDee ครับ คุณไม่จำเป็นต้องใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้ผมหรอกนะ เพราะเดี๋ยวผมค่อยลากมันไปใส่ให้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหนังฟอร์มยักษ์ใหญ่ ที่ไม่มีช่องไหนเคยทำมันมาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนัง OPM The Strongest ให้เสียงภาษาไทยโดยลิม MaDee Channel ขอเกตยาสีฟันฟันขาวสตูดิโอ สวัสดีครับคุณลิม MaDee Channel สวัสดีครับ ผมลิม MaDee Channel นะครับ ยินดีต้อนรับเดี๋ยวนะครับ คุณลิม คุณช่วยหาแว่นมาใส่หน่อยได้ไหมครับ จะได้ดูมีความรู้ขึ้นมาหน่อย หน้าตาผมดูไม่มีความรู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ นิดนึงนะ นิดนึงคือมันจะได้เหมาะแล้วก็ดูน่าค้นหาและจะได้มีคนดูเยอะๆไงครับอ๋อถ้ามันเป็นเกรดเมนต์ที่ทำให้ผมต้องเพิ่มยอดวิวขึ้น ผมก็จะทำนะ โอเค เดี๋ยวผมหาแว่นแป๊บหนึ่งนะ โอเค อย่างนี้ผมพอดูมีความรู้หรือยังครับ ดีมากเลยครับคุณดีมากเลย อย่างนี้ผมว่าต้องมีคนดูเยอะๆแน่ๆเลย โอเค เทค2ไป สวัสดีครับผมลิม MaDee Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่จากช่องลิม MaDee Channel ด้วยนะ วันนี้ต่อให้คุณมีเงินรวยล้นฝา หรือมีเงินกอบโกยที่ทุกอย่างในจักรวาลนี้คุณก็ไม่สามารถดูหนังเรื่องนี้ได้ ถ้าคุณขาดสิ่งนี้ นั่นก็คือตัวดำ ตัวดำ และก็ตัวดำ นั่นแหละครับ คือสิ่งสำคัญ แต่คุณสามารถนำเม็ดเงินเหล่านั้นมาซื้อตั๋วเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ อุดหนุนหนังเรื่องนี้กันด้วยล่ะ คุณลิมครับ เดี๋ยวหลังจากจบซีนนี้ไปขออนุญาตให้คุณลิมใส่แว่นตลอดเวลาด้วยนะครับ เพื่อดูให้มีความรู้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เรียกยอดวิวยอดไลค์กันหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ทุกซีนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับผลตอบรับที่ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นแล้วใครที่รอดูหนังเรื่องนี้ แล้วยังไม่มีตั๋วดำหรือยังไม่มีป๊อปคอร์นก็อย่าลืมเอามานั่งดูกันได้เลย เช้าที่แสนสดใส เดือนตุลาหน้าหนาว อยากสาวหน้าพวกมึงว่ะคุณลิมครับ คุณช่วยสุภาพอย่าดิบและเถื่อนถอยแบบนี้อีกได้ไหมครับโอ้ขอโทษด้วยนะครับ ทีหลังผมจะไม่ทำกิริยาไม่เหมาะสมกับรายการของเราอีกแล้วนะ โอเค สวัสดีคุณลูกค้าหรือสปอนเซอร์ทุกท่าน วันนี้ ช่องของเรามีป้ายโฆษณาให้สปอนเซอร์และลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ใครที่สนใจจะลงช่องของผมก็สามารถติดต่อมาได้ที่อีเมลที่ขึ้นหน้าคลิปวิดีโอได้เลยนะ หรือไปที่หน้าช่องของผมก็จะมีช่องทางการติดต่องานอยู่ ฝากด้วยนะครับ คุณลูกค้าทุกท่าน คุณลิมดีแล้วครับที่ช่วยกันโปรโมทช่วยกันทำมาหากิน นั่นแหละมันคือหน้าที่ของผม ไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องหาเงินหาสปอนเซอร์เพื่อให้ช่องเราเติบโตและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดู ช่วงต่อไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นช่วงการแนะนำ ตั๋วและ การสุ่มตัวละคร ของ One Punch Man The Strongest ที่เข้ามาในช่วงเดือนตุลาหน้าหนาวนะครับ และอยู่กับผมลิมMaDee Channel อีกเช่นเคยนะ คุณลิมผมบอกคุณเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ อย่าให้ผมต้องพูดเป็นครั้งที่3แล้วถ้ามีครั้งที่3ล่ะ ก็อย่าให้มีครั้งที่4แล้วถ้ามีครั้งที่4ล่ะ อย่าดีกว่าครับ เดี๋ยวคุณจะโดนไล่ออก งั้นที่คุณจะเตือนผมเรื่องอะไรเหรอครับ เรื่องแว่นของคุณไงล่ะ ใส่ได้แล้วขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ตุลาหน้าหนาว อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นห่วงแต่ผมเป็นเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวมันก็เป็นภาระให้พ่อแม่ของพวกคุณอีก อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คุณลิมคุณเอาอีกแล้วนะ หยาบคายเถื่อนสถุนถอย เลิกได้แล้วนิสัยคุณอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเลิกจ้างคุณแล้วนะ ตั้งแต่เรื่องแว่นเรื่องอะไรแล้ว ผมขอโทษด้วยนะครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงรายการนะครับ อย่าพูดเยอะสวนหน้าให้ ตี๊ด ไม่ต้องใส่ครับเดี๋ยวผมทำให้เอง และ ตัวละครที่เราจะนำมาฉายใน OPM The Strongest ในวันนี้ บอกได้เลยว่าตุลาหน้าหนาวต้องเจอความร้อนของ ระเบิดปืนจักรกล เจนอตโคมาซึ ปุ้ม ใครที่มีตัวหนังไม่เพียงพอก็ขออนุญาตนะครับ ข้ามเลยก็ได้เพราะตัวละครนี้ เขาบอกว่ามาได้แค่แป๊บเดียว แต่ไม่เป็นไรนะ ใครจะว่ายังไงเราก็มาพูดถึงตั๋วในการสุ่มแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆมีตั๋วเพียงแค่120อันนี้ตั๋วดำขึ้นมาก่อน ถ้าเพื่อนๆมีตั๋วดำเพียง120 150เพื่อนๆก็ต้องมีหินพัฒนาตรงนี้ก่อนนะ แต่ที่ผมเอามาก็จะเป็นหินพัฒนาปีศาจนะ ไม่ใช่ฮีโร่ <laughs> ควรเอาหินฮีโร่นะครับ เพราะตัวละครนี้เป็นตัวละครฮีโร่ แต่ใครที่มีตั๋วในการเข้าชมหนัง 180 ใบ ก็สามารถเข้าไปรับชมหนังกันต่อได้เลย ใครที่มีตั๋วเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วย หรือใครที่ข้ามก็บอกกันด้วยนะ ไป เราไปดูเนื้อเรื่องประวัติความเป็นมาของระเบิดปืนจักรกลกันได้เลย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ โหลิมมัสึ วันนี้ผมจะมาเปิดคดี และประวัติความเป็นมาของเด็กชายเจนอสระเบิดปืนจักรกลเกริ่นมาขนาดนี้แล้ว และเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเจนอสหน้าตาเป็นยังไงตั้งแต่เด็ก เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนมาก ขนาดข้าวปลาเขายังกินข้าวต้มกับพริกเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าเจนอสผ่านมาทุกอย่างความลำบากตั้งแต่เล็กจนโต และตอนเด็กเขาเคยกระทำผิดที่ใหญ่มาก ซึ่งตอนเด็กเขาโดนล้อว่าบ้านยากจน ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาในขณะที่เขาเดินทางไปโรงเรียน เขาก็เห็นคนอื่นมีโทรศัพท์ มีมือถือ จนทำให้เขานึกคิดได้ว่าเราต้องหาวิธีหรือทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อให้ชีวิตเราเติบโตและดูมีคุณค่าตามคนอื่นเขา ทันใดนั้นเองเจนอสก็มีความคิดเรื่องหนึ่งเรื่องขึ้นมา ก็คือตั้งแต่เขารู้จักคำว่าขโมย เขาก็ไม่เคยลำบากอีกต่อไป ในขณะที่เขาเริ่มรู้จักคำว่าขโมย เขาก็ได้ลักจี้ชิงปล้นขโมยของทำสารพัดทุกอย่างเลย จนกระทั่งเจนอสได้โดนจับนะ คือหลังจากที่เขาโดนจับ เขาก็เพิ่งจะมารู้สึกตัวเองได้ว่าเขาทำสิ่งที่ผิดไปอย่างมหันต์และไม่มีโอกาสได้รับการแก้ตัว แต่ในขณะที่เขาโดนจับ เขายังมีอายุเพียงแค่ 15 ปี ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะใดๆทั้งสิ้น เขาจึงคิดตัวเองกับตัวเองตลอดเวลาที่อยู่ในสถานพินิจ เขาคิดว่าทำไมเราถึงมาโดนจับอย่างนี้ เป็นเพราะอะไร สาเหตุเกิดจากอะไร สังคมบีบบังคับเขาหรือเปล่า เขาก็เริ่มคิดไตร่ตรองตัวเองและหาหนทางได้ ในเมื่อเราเคยเป็นคนผิดแล้ว ทำไมเราจะเป็นคนดีไม่ได้ล่ะ เจนอสก็เลยขึ้นศาลครั้งแรกครับ ไปเจอกับทนายMaDeeก็ได้ไต่สวนในส่วนของเจนอส ซึ่งในฐานะที่เจนอสเป็นผู้กระทำความผิดและอายุไม่ถึง 18 ปี เจนอสก็เลย ได้ปล่อยตัวเร็วกว่าคนอื่นเขานะแต่ในขณะนั้นผู้พิพากษาMaDeeเขาก็ได้คิดเห็นแววของชายหนุ่มคนนี้และลองเสนอให้เจนอสไปดูว่า เจ้าน่ะอยากเป็นฮีโร่หรือเปล่าล่ะ เจนอสนึกคิดอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำความผิดกับทุกคนและพ่อแม่ของเขา
เป็นแกสินะ ฉันกำจัดเลยแล้วกัน โอ้
เขาก็เลยบอกว่า ผู้พิพากษาMaDeeครับ ผมอยากจะเป็นฮีโร่ ทันใดนั่นเอง ผู้พิพากษาก็จัดส่งเจนอสให้ขึ้นตรงกับเหล่าสามพลเอก <laughs> แต่ในขณะที่ก่อนจะไปถึงเหล่าสามพลเอก ก็ต้องไปฝึกซ้อมอบรมในค่ายทหาร ฝึกตั้งแต่อายุ 15 จนปัจจุบันตอนนี้เจนอสใกล้ 18 ปีแล้วนะ เขาทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ซักผ้าอาบน้ำล้างจานไม่ใช่ ก็คือออกรบใส่กระสุน และมีสิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมากเลย พวกอาวุธและยุทธวิถีในการรบ
เลยแล้วกัน
ซึ่ง บอกได้เลยว่าเจ้าเจนอสไม่มีความย่อท้อหรือความ เบื่อหน่ายกับสิ่งอาวุธที่เขาได้เจอในแต่ละวัน เขายิ่งชอบยิ่งหลงรักในอาวุธต่างๆที่เขาได้เจอ จึงมาเป็นเจนอสในทุกวันนี้ ในขณะที่เจ้าเจนอสมีอายุครบ 18 ปี บริบูรณ์ เจ้าเจนอสได้ขึ้นตรงกับเหล่าสามพลเอก อิอาอุ อาคาอิงุ แล้วก็อาโอคิกิ เขาก็ได้รายงานกับสามพลเอกว่า ฉันน่ะ พร้อมที่จะออกเป็นฮีโร่เพื่อช่วยเหลือเหล่าประชาชนแล้วหรือยัง ช่วยบอกฉันหน่อยสิ ฉันมีความพร้อมแล้วหรือยัง อิอาอุก็เลยบอกว่า นายคิดเหรอว่าความรู้เท่าหางอึ่งของนายอ่ะ จะครอบคลุม เหล่า พลเรือนที่อยู่ในโลกของเราได้ มันยากหน่อยนะสำหรับเด็กน้อยอย่างนายน่ะ นายคิดดีแล้วใช่ไหม นายพร้อมแล้วหรือเปล่า พร้อมจะรับความเสี่ยงเหล่านั้น อาคาอิอุก็เลยพูดขึ้นมาว่า เออ ฉันก็เห็นฝีมือและแววตาความเชื่อมั่นของนายมานานแล้วนะ ฉันคิดว่านายน่าจะออกรบและปราบเหล่าร้ายและศัตรูไปได้ ฉันว่างั้นนายลองไปตามล่า G4 ให้หน่อยแล้วกัน เพราะ G4 ตอนนี้บอกได้เลยว่ายังไม่มีใครปราบหุ่นยนต์ G4 ได้เลย ครับได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้สำเร็จเพื่อพิสูจน์ให้เหล่าสามพลเอกได้รู้นะ ว่าผมมีความสามารถขนาดไหน หลังจากที่เจนอสพ่ายแพ้หมดสภาพ เขาก็รู้สึกว่าตนเองด้อยค่าและไม่มีความสามารถในส่วนนั้นเลย จนทำให้ได้มารู้จักกับด็อกเตอร์MaDee ซึ่งได้ทำการเปลี่ยนรูปร่างของเจนอสจากหุ่นกระป๋องมาให้กลายเป็นหนุ่มล่ำเพื่อกลับไปเป็นนักสู้อีกครั้ง เขาได้ใส่โหมดฟังก์ชันติดอาวุธปืนให้กับเจนอสอีกครั้ง เพื่อให้เขาได้รู้สึกว่าตนเองมีความสามารถได้มากกว่านี้ มากกว่านี้ขึ้นไปอีก จึงทำให้เจนอสรู้สึกกลับมาฮึกเหิมอีกครั้งกับร่างกายอันกำยำของเขา และความฉลาดของด็อกเตอร์MaDeeก็ได้สร้างหุ่นรบสังหารขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง แต่ในขณะที่เจนอสกำลังกลับไปล้างแค้นกับเจ้า G4 ก็กลับมาเป็นกระสอบทรายอีกอะดิ โอ้โห อัปเกรดแค่ไหนก็ไม่เพียงพอ <laughs> เนื้อเรื่องของเจนอสก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ของเจนอสและความสามารถของมันกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างและควรจัดทีมเป็นแบบไหน ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วไม่ขออย่างอื่นละ ขอแค่ไลค์ก็พอ แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ แล้วไปดูกัน ระดับความน่ากลัวของเจ้าเจนอสออกมาสิ ความน่ากลัวของเจ้า ผมจัด rank ให้เจนอสอยู่ที่ระดับ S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  ตัวอวยไม่มีอะไรมาก มาเจนอสเผยธาตุแท้เจ้าออกมาไอเจนอสไม่ใช่มึง จงออกมาเจ้าเจนอสเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันเลยดีกว่าว่าเจนอสทำอะไรได้บ้าง งั้นเรามาดูความสามารถของเจนอส UR กันเลยดีกว่า จะมาในวันที่ 1 เดือนตุลานะครับ เซตที่ผมแนะนำก็จะเป็นในส่วนของถ้าเป็นเซตโจมตีจะเป็นในส่วนของเซตพลังไฟนะ แล้วก็ถ้าอยากต้องการความแท้งนิดนึงก็อาจจะไปลงในส่วนของอัศวินจักรกลก็ได้ แต่เซตที่ผมแนะนำเลยก็เป็นพลังไฟนะ บอกได้เลยว่าใครทำครบ 4 เซตและเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยโคตรดี และตัวที่ return ของกลางเดือนตุลาก็จะเป็นเมลสกาดนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของ skill กันก่อนเลยดีกว่า skill แรกที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของ ulti นะ ใช้พลังงานถึง 2 หน่วยโจมตี 2 ฮิตใส่เป้าหมายทั้งหมด 500%แล้วก็มีโอกาสติดสถานะชำนาญเผาไหม้อีก 50% นะครับ สร้าง damage เผาไหม้ 300%แล้วก็จะแสดงผล 3 ครั้ง ถ้าตัวละครที่ติดเผาไหม้ตายก่อนแสดงผล 3 ครั้ง มันจะย้ายตำแหน่งเผาไหม้ไปติดกับตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ในทีมนะ เดี๋ยวเราไปดู passive กันต่อเลยดีกว่า เปิดสนามได้รับลด damage ที่ไม่ใช่คริอีก 60% บอกได้เลยว่า ก็ถือว่ามีทุกตัวละครแล้วที่มาช่วงนี้จะมีลดที่ไม่ใช่คริเนี่ยเยอะมาก ก็จะแท้งขึ้นนั่นแหละ ถ้าสมมุติเราโดน damage ล้านหนึ่งที่ไม่ใช่คริเราก็จะโดนแค่ประมาณ 400,000 แล้วกัน ผมตีว่าประมาณนี้ หลังจากตัวละครใดเคลื่อนไหว ถ้าติดเผาไหม้อยู่ก็จะทำการระเบิดนะ 400% ด้วย แล้วถ้าฟังดีๆ skill มันค่อนข้างที่จะ combo กันเป็นทอดๆมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปลุกตื่นกันต่อ หลังตัวละครใดเคลื่อนไหว จะดูดซับ damage แล้วก็สร้างความเสียหายจริง ใส่ศัตรู 3 ตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด ซึ่งถ้าสมมุติมันติดชำนาญเผาไหม้อยู่ 3 ตัวละครแล้ว 3 มันติดเอา 6 ตัวละครแล้วกัน และอาจจะมี 3 ตัวละครหลังที่ติดแบบเผาไหม้แล้วเลือดน้อยมาก มันก็จะทำการสร้าง damage จริงเลยก็คือไม่ติดพวกคิงที่แบบมาคอยแชร์ damage เลือดหรือเลือดขาวหรือเลือดก็คือเข้าเลือดโดยตรงเลย ซึ่ง 3 combo ในตัวของมันอ่ะสามารถทำ combo ของมันเองได้เลยคือมีตัวเดียวก็ได้ถ้าแบบใครที่สามารถปั้นเจนอสได้ ผมบอกได้เลยว่าแค่ตัวเดียวจบครบเครื่อง คือทั้ง damage ทั้งเผาต่อเนื่อง ทั้งระเบิดให้มันตาย ก็คือตัวเดียวจบ แล้วเรามาดูอาวุธ 3 ดาวของเขากันต่อเลยนะ อาวุธ 3 ดาวก็จะเพิ่ม damage จาก 500% ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของ ulti นะ จาก 500% เป็น 700% และมีโอกาสติดเผาไหม้เพิ่มขึ้นอีก 80% ต่อมาเราก็จะมาจัดทีมกันให้ดูเลยนะ ก็คือเซตที่ผมจะแนะนำเลย จริงๆผมอยากให้ทุกคนมีก็คือเกลวิน ไม่เกลวินก็โซนิกก็ได้ครับ ตัวความเร็ว 2 ตัวเนี้ย ถ้าเป็นเกลวินอ่ะอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องการเผาไหม้ แต่ถ้าเป็นโซนิกก็จะดีหน่อย คือโซนิกจะมีสถานะเขาเรียกเผาไหม้แบบพิเศษเหมือนกัน ตัวที่มีสถานะเผาไหม้แบบพิเศษจะมี 4 ตัวละครนะในตอนนี้ คือที่ combo โหดๆเลยกับมันอ่ะจะมี 4 ตัวละครก็จะมี Hellfire Flame G4 แล้วก็ราชาใต้ตีนแล้วก็โซนิกนะ ถ้าเพื่อนๆมี 4 ตัวละครใดตัวนี้อย่าสามารถเอามา combo กับเจนอสได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ตัวที่ผมจะแนะนำให้มีคือความเร็วแล้วต้องมีแน่นอนเลยใน meta เจนอสอ่ะใครเปิดก่อนได้เปรียบมาก ไม่เกลวินก็โซนิก2ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีนะ แล้วก็คอเหรอ ถามว่าคอมีคอโบลอสคออัศวินจักรกลหรือคออะไรก็ได้ครับ ตัวเจนอสมันไม่ต้องพึ่งคออะไรเยอะ เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ต้องถ้าเปรียบเทียบกับกระบองใช่ไหมกระบองต้องมีเลือดขาวก็ต้องใช้คอโบลอส ถ้าเปรียบเทียบแบบพวกโล่ซุยริวร่างแรกนะ ถ้ามีโล่ปู่บอมก็จะเตะแรงยิ่งขึ้น แต่เจนอสไม่จำเป็นต้องมีคอครับ ซึ่งใส่คออะไรก็ได้ ขอให้ได้เปิดก่อนก็พอ แต่ตัวที่จะมา combo กับมันก็มี G4 ก็ได้ครับ ตัวนี้คือบอกได้เลยว่าสามารถแปะสถานะเผาไหม้ตั้งแต่เริ่มใน turn แรกอะ่ะ ซึ่งมันดีมาก เพราะเจนอสจะทำการระเบิดเผาไหม้ บอกได้เลยว่า combo ดี very good แต่ถ้าใครไม่มี G4 ก็สามารถเอา King มาใส่ได้ครับ ถ้าการจัดทีมผมจะจัดประมาณนี้ เดี๋ยว ผมจะเอา สายความเร็วไว้ข้างหน้าเลย ถ้าใครมีตัวเหลือนะ ก็จะเอาสายความเร็วไว้ข้างหน้า แล้วก็ให้เจนอสกับคิงอยู่แถวเดียวกัน อาจจะมีเฟลย่าหรืออาจจะมีราชาใต้ตีนอีก ก็จัดประมาณนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีคิงนะ ก็สามารถใส่ราชาทะเลลึกได้ แต่ มันต้องอยู่ ตรงแถวเดียวกันนะ นี่มันต้องอยู่ตรงกันแบบนี้ ถ้าอยู่แบบนี้ราชาทะเลลึกไม่สามารถทำให้เจนอสไล่โจมตีได้ ต้องอยู่ข้างหน้าเจนอสนะ หรืออยู่ข้างหลังเจนอส ทีมที่ผมจะจัดก็จริงๆบางคนอาจจะมีตัวสายต่อสู้ อาจจะใส่สายต่อสู้ตัวอื่นไปก็ได้ที่ไม่ใช่ราชาใต้ดิน เพราะถ้าคุณมีในส่วนของ คิงอยู่แล้วก็อาจจะใส่ตัวอื่นก็ได้ หรืออาจจะใส่ไปเลยก็ได้เนี่ย ใส่อย่างนี้ก็ได้อะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นคออื่น คออาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้ การจัดทีมสามารถจัดได้หลายรูปแบบ แต่ลักษณะคร่าวๆผมจะแนะนำให้ พาประมาณนี้ก็ได้เนี่ย ตัวหลักๆที่ผมอยากให้มีที่มันช่วยเจนอสได้ดีอ่ะ ไม่เฮลไฟเฟมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ดี G4 ที่อยู่เนิ่นนานแต่ก็ยังไม่ตก meta ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเป็นโซนิกยิ่งดีไปใหญ่ ใครที่ไม่มีเกวิน ทีมประมาณนี้ก็ได้ครับคุณผู้ดู แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ดูมีความสุข ลาไปก่อน สวัสดีครับผม อาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าจริงๆถ้าให้เห็นก็คือผมจัดแบบนี้นะ นี่ อันนี้เฮลไฟนะ เพราะว่ารูปผมมันบังไง <laughs> แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย